เมื่อวานนี้ผมเดินเข้าไปที่ห้องครัว และผมก็พูดกับพ่อว่า เฮ้พ่อ ผมหิว แล้วพ่อก็พูดกับผมว่า สวัสดีหิว ฉันพ่อ
ผู้รอดชีวิตจากมุขของพ่อ
ก็เราได้ทานมื้อค่ำด้วยกัน แล้วพ่อก็ได้คายถั่วออกมาที่โต๊ะ แล้วพ่อก็มองมาที่หนู แล้วก็พูดว่า โอ้ไม่ ฉันเพิ่งฉี่บนโต๊ะ
มันได้ยกระดับความชิบหายมากขึ้น
ผมนั่งเลยนะ ก็พ่อได้ถามผมว่า ลูกเคยได้ยินหนังเรื่องใหม่ที่ชื่อว่าท้องผูกไหม ผมก็แบบว่า ไม่ ไม่เคยเลย แล้วเขาก็พูดว่า มันไม่เคยออกมาเลย ใครแม่งจะไปเรียกชื่อหนังว่าท้องผูกวะเนี่ย ตอนนี้ไอแซคได้เกลียดอุตสาหกรรมภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อย พ่อกับหนูได้เดินผ่านอควาเรียมที่หนึ่ง แล้วพ่อก็พูดกับหนูว่า ต้องจักจี้กี่ครั้งถึงทำให้ปลาหมึกหัวเราะได้ แล้วพ่อก็พูดกับหนูว่าจักจี้สิบครั้ง แล้วหนูก็แบบอะไร อ๋อ หนวดปลาหมึก นี่พ่อช่วยทำแซนด์วิชให้หนูได้ไหม แล้วเขาพูดว่าไง อาบาคาดาบา จงทำให้เธอเป็นแซนด์วิช
โฮลี่สับสนตัวเองอย่างหนัก มุขของพ่อไม่ตลกเสมอไป